ทุกคนซื้อของเสร็จมาตลาด อ้าวกำลังจะกลับบ้านอีกทาง น้ำท่วม ดู แต่ก็ลังเลอยู่ว่าจะไปหรือไม่ไป
ไปได้ไหมอ่ะ
ไปได้ไหมเอ่ย โอ้
เดี๋ยวนะถามก่อนนะ รถวิ่งได้ไหม ไปได้อยู่เนาะ
นี่น้ำท่วมโอ้
โอ้โห
แทบจะไม่ไปแล้ว
ไม่รู้นะเมื่อกี้เราไม่ได้มาทางนี้ไง
ก็ใช่ไง
เมื่อกี้เรามาทางนู้น
อ่าเออตรงนี้มันไม่ท่วมไง
มาสิฉันจะออกไปทางนั้น ปุ่มนะเนี่ย
ดีนะเอารถคันใหญ่มา ถ้าเอารถเก๋งมา ถ้าเอารถเก๋งมานี่คงจะไม่ได้ ต้องออกทางอื่นนะทุกคนดูสิ รถเขาลุยกันเนี่ย บางคัน
ไปซื้อทรายเราไปซื้อทรายมาใส่กระสอบ
ใช่ แล้วเขาก็
บ้านใครบ้านมัน
แล้วก็มาช่วยกันขนนะเนาะ
น่าจะ เอาอุโมงค์
วนว่าจะมาซื้อนมน้องฟ้าใส ทางนี้ก็ท่วมอีกแล้วทุกคน โอ้เขาห้ามเข้าเลย
เออว่ะ
ห้ามผ่าน
นู่นหนูดูอุโมง้ค์นู่นดิ
โอ จะซูมยังไงดี เดี๋ยวนะ
อ๋อตรงนู้นท่วมปีเลยตรงนั้นเป็นอุโมงค์นั่นน่ะ
อืมเป็นอุโมงค์ น้ำท่วมอุโมงค์เลยขับไม่ได้ ขับผ่านไม่ได้เลย
ตรงนี้เป็นอุโมงค์นะอุโมงค์อ่า ใต้ทางรถไฟอ่ะ กลับรถค่ะกลับรถ
กลับรถ อดจ้านมน้อง
อืม
นี่ นี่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 
ไปต่อไม่ได้แล้วค่ะกลับ
เขาก็เหมือนจะกำลังจะมาสูบน้ำ
โหแบบ
โอ้โหนี่เห็นไหม
ห่วง อ๋อ
เห็นไหมเขาเล่นน้ำกัน
เดี๋ยวตรงนี้ซูมมาตรงนี้
นี่ทุกคนเขาติดป้ายเอาไว้เลย แต่ตรงนี้ก็ท่วมทุกปีนะ โอเคค่ะกลับบ้านกันดีกว่า
หลานไม่กิ๊กเลยเนี่ย สถานีรถไฟนะคะ โนนสูง สวยมากเลยค่ะ สวยงามและอลังการ
เด็กๆชอบมาถ่ายรูปกัน ถ่ายบ่อย
สวยมากเลย เป็นสถานีที่สวยมากอะค่ะไหน